สวัสดีครับ วันนี้ ตรงกับวันที่ สิบเจ็ดธันวาคมสองห้าหกแปด นะครับ วันนี้เราจะมาเพาะต้นกล้าแตงโมเนาะอันนี้เรา ต้นกล้า เมล็ดแตงโมเราหมาไปแล้วเนาะ อาจจะมองไม่เห็นเนาะอยู่ในกระติกเนาะเอาออกไม่ได้เนาะ เราจะจับใส่ใน นี่ดีกว่านะจับใส่ในมือดีกว่านะ จะมองไม่เห็นเลยนะเพราะว่ามันอยู่ในกระติกเราหอมไม่ค่อยดีเท่าไหร่มันเลย อ่ะอันนี้กันหน่อยนิดหนึ่งเนาะ เลยแบบกระจายกระจาย นะครับมาดูเมล็ด นะครับ นี่ครับเห็นเมล็ดไหมครับนี่ งอก ดีมากเลยงอกทุกเม็ดเลยนะครับ นี่นะครับ งอกทุกเมล็ดเลยนะครับนี่ ถ้ามองเห็นชัดๆก็จะ ให้ดูนะครับ งอกทุกเมล็ดเลยนะครับอันนี้เราก็จะหยอด มาหยอดใส่ถาดไว้เนาะเพราะต้นกล้าไว้ในถาดนะครับ ก่อนที่สมมุติว่า ถาดนี้มันปิดหมดเลยนะครับมันไม่มีหลุมเราก็จะใช้ขวดนี้กดลง นะครับกดลงให้เป็น รูนะครับให้เป็นหลุมๆนิดนึงนะครับ ว่ามันจะง่ายในการเราหยอด เมล็ดพอเราหยอดเมล็ดเสร็จเราก็เอาดินกลบนะครับมันก็จะพอดีนะครับนี่เราก็จะมาหยอดเมล็ดกันนะครับ ปีนี้เราปลูกช้าไปปกติเราก็จะปลูกจนจะได้เก็บแล้วนะครับ ปกติเราก็จะได้เก็บเดือนนี้นะครับเดือน ธันวานะครับ ปีนี้เรา ปลูกช้านะครับ ฝนมันดีเกินนะครับ หลุมละเม็ดนะครับเอาเฉพาะเม็ดที่งอกนะครับเม็ดไหนที่ไม่งอกเราไม่ต้องเอาทำงี้เลยนะครับนี่ ถ้าเราก็ถ้ากลัวไอ้ เมล็ดมันมียามีอะไรหน่อยเราก็ ใส่ถุงมือก็ได้นะครับแต่ผมเป็นคนมักง่ายเนาะ ก็ใส่ไม่ต้องใส่ถุงมือเอาเลยนะครับเกะกะนะครับ นี่เมล็ดแตงโมของเราเป็นพันธุ์แบ็คแจ็คนะครับของตะวันต้นกล้า นะครับ งอกดีครับงอกทุกเม็ดเลยครับนี่ มาตั้งแต่ไอ้ทำมาไอ้ตั้งแต่ไอ้ หยอดเม็ดมาเนี่ยยังไม่เห็นต้นไหนที่เมล็ดไหนที่ยังไม่ขึ้นเลยนะครับขึ้นทุกเม็ดเลยครับ ขึ้นดีมาก แทบจะไม่อันนี้ไม่ไม่เห็นมีเม็ดไหนที่ ว่าไม่งอกเลยมีงอกทุกเม็ด แล้วปกติอันนี้เราเพาะตั้งแต่วันที่เพาะไอมาไว้นะครับไม่ใช่เพาะมาใส่ในกระติกนี้นะครับ ตั้งแต่วัน ที่สิบเท่าไหร่สิบห้าหรือเปล่าสิบห้านะครับเมื่อวานว่าเราจะเพาะพอดีไม่มีงอกนะครับอากาศมันเย็น งอกช้าเราก็เลยมา เพาะวันที่สิบเจ็ด มาเพาะใส่ถาดวันนี้นะครับ เราไอเราใส่ถาดเรียบร้อยเราก็เอาดินปกนะครับ เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้เราเพาะแต่เช้ามืดเลยนะครับเพราะว่า เมล็ดแตงของเขามัน เริ่มจะออกยาวแล้ว เนี่ยหน่อของเขาเนี่ยที่ออกขาวๆนี่นะครับออกยาวนะครับเพราะว่าเมื่อวานมันไม่มันไม่ยอม ออกขาวๆให้เราได้เพาะปกติเราก็จะเพาะ เมื่อวานนะครับ มันเลยเวลามาหนึ่งวันหนึ่งคืนนะครับหนึ่งวันหนึ่งคืนนะเราก็เลย ต้องมา รีบตื่นแต่เช้ากลัวมันสายมันจะยาวเกินนะครับ ก็ถือขนาดนี้ก็ถือว่าพอดีอยู่นะครับแต่ถ้าว่าเอาไว้สายๆหน่อยก็จะยาวเกินนะครับ อันนี้พันธุ์แบล็กแจ็คลูกออกเป็นลูกสีดำๆหน่อยนะครับเกือบดำนะครับออกเขาเรียกว่าแตงโมออกดำๆหน่อย ทรงสวยนะครับแบล็กแจ็คนะครับ เป็นวง วงลีนะครับ เราไม่ได้เอาซองให้ดู นะครับว่าพันธุ์ไหนพันธุ์ไหน อันนี้เราปลูกพันธุ์ไหนก็ได้นะครับตามใจชอบนะครับเราอยากปลูกพันธุ์อะไรก็ได้นะครับ ตามใจที่เราจะ อยากปลูกเลยนะครับปลูกออกมาเป็นเม็ดเออเป็นลูกแล้วก็ได้ขายทุก ได้ขายทุกได้ขายแน่นอนนะครับ ขายดีแน่นอน ถ้าเราอ่า ถ้าเราปลูกเองขายเองเราไม่ต้องปลูกเยอะนะครับปลูกสักไร่สองไร่นะครับ สองไร่สามไร่ก็ได้นะครับไม่ต้องปลูกเยอะนะครับปลูกทีละน้อยๆนะครับ ทีละไร่สองไร่นะครับ ปลูกเราขายเองเราจะได้ขายทันนะครับ ถ้าเราปลูกเยอะขายไม่ทันนะครับ ถ้าเราจะแบ่งขายเขาจะแบ่งแบ่งส่งด้วยก็ ไม่เป็นไรนะครับทำเยอะก็ได้นะครับ สี่ห้าไร่หรือสิบไร่ก็ได้นะครับถ้าเรามีพื้นที่ที่จะแบ่งส่งเขานะครับ อันนี้ผมขายเองนะครับปลูกเองขายเองเราก็จะ ปลูกน้อยๆทีละสองไร่นะครับสองไร่สามไร่นะครับ เห็นไหมครับมันจะมีขาวๆที่เรา หยอดไว้อยู่นะครับ แล้วก็ ห่างเหินไปหลายวันเนาะไปนานเนาะเราไม่ค่อยได้ลงคลิปเท่าไหร่นะครับ เพราะเราไม่ได้ปลูกแตงโมเราก็ไม่ได้ลงนะครับ ลงบ้างเล็กๆน้อยๆนิดๆหน่อยๆนะครับแต่อันนี้เรา ก็ได้ เวลาเนาะได้อกจังหวะเนาะเราก็เลยได้มาเพาะได้มาปลูกเนาะ เลยก็ได้มาถ่ายถ่ายให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับเพื่อนๆที่สนใจปลูกแตงโมนะครับ ทำง่ายๆนะครับเราก็เอาดินนี้ ลงเลยนะครับ กบข้างบนนะครับ คนไหนที่เป็นมือใหม่ก็ ก็ดูเอาเนาะ คนไหนที่เขาเก่งแล้วเขาก็ เขาก็เก่งแล้วเขาก็ไม่ได้อะไรมากมายเนาะเขาก็รู้วิธีการทำแล้วนะครับอันนี้คนไหนที่ไม่เคยทำก็ดู ดูดูเอาไว้เนาะ หรืออยากปลูกกินเองก็ได้นะครับปลูกกินเองก็ได้ปลูกนิดๆหน่อยๆปลูกร้อยต้นหรือสองร้อยต้นนี้ปลูกกินเอง นะครับ หรือจะปลูกขายก็ทำเหมือนเหมือนกันนะครับทำเหมือนกันเลยนะครับ เราปลูกแตงโมเราก็พยายามดูเราใช้อันนี้เลยนะครับทุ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 บเลยให้มัน แน่นนะครับใส่รองเท้า นะครับ เสร็จแล้วเราก็เอาไปไว้ตรงนู้นนะครับมันจะมี ที่เรา เตรียมไว้พื้นที่ไว้อยู่นะครับ เอาไว้ แล้วค่อยเอาไป พอเราไอหยอดเมล็ดเสร็จแล้วเราค่อยเอาไป ไว้ในพื้นที่ที่เราจะปลูกนะครับ พื้นที่ที่เราจะปลูกเราก็ไว้ใกล้ๆเราจะไม่ได้ยกต้องยกไกลเราไปไว้แถวบริเวณที่เราจะปลูกเลยนะครับ ตอนนี้ตรงไหนที่เราปลูกเราก็ไปวางวางวางไว้แล้วก็รดน้ำนะครับ รดน้ำทุกวันวันละครั้งนะครับ รดน้ำวัน ละครั้งทุกวันถ้าต้นโตหน่อยก็ เช้าเย็นเช้าเย็นนะครับสำหรับต้นกล้านะครับ ช่วงถ้ามันโตโตออกมาใบหนึ่ง แล้วนะครับเราก็ต้อง รดเช้าเย็นเช้าเย็น นะครับช่วงระยะต้นกล้านะครับที่อยู่ในถาดนะครับเพราะไม่งั้นเดี๋ยวต้นกล้าเขาจะเหี่ยวนะครับเจอแสงแดดมันก็จะเหี่ยวนะครับ ถ้าต้นโตแล้วเราก็ต้องลดสองเวลานะครับถ้าต้นเล็กๆยังไม่ออกนี่เราก็เวลาเดียวนะครับลดเวลาเดียว เช้าหรือเย็นก็ได้นะครับ การดูแลต้นกล้าอย่างนี้นะครับดูแบบที่บอกเมื่อกี้นะครับการให้น้ำนะครับ แค่นี้นะครับ ยังไงก็ ยังไงก็ติดตาม ผลงานการปลูกแตงโมของเราด้วยนะครับแค่นี้นะครับสวัสดีครับ